ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวผมคงทำจริงครับ เราก็ยังอยู่ที่บ่อเหมือนเดิมครับ วันนี้ไม่ได้ปลาริบโลเราดำมาครับเราดำเสียปลาไต่เป็ดมาตรงมัน แต่เดี๋ยวเราตรงมันเสร็จก็หมอปงกีน้อยนู้ครับ ปงกีครับเอาไปร้านเชื่อมครับ ที่หัวตั้งลงได้แล้วนี่ แล้วกว่าแดงก็โตกับตาแกบหรือวะ ตั้งเองแล้วครับลงลงได้แล้วนี่ยกโลลงแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้จะกว่าแดงเขาโตคุยกับตาแกบหรือ เดี๋ยวเราให้คนองกับริบโลมาเดี๋ยว คนองกับได้พี่รถ รถยนต์ริบโล แบคโก้ได้กับได้พี่ แต่กี้ตกใจ ก็กับได้ตกใจนิดเลยแล้ว วันนี้คุณดื่มแล้วหรือยัง
ยัง
ยังเราก็ไม่มีวันนี้
ยัง โอ้
เรามาคันนี้วันนี้
กดไปลูกไหน
<laughs> เอาน้ำมันมาอาจารย์ โอ้แต่เป็ดมาแต่เป็ดเรานี่ น้องกับได้ต่างปีนะเนาะ กับได้ถูกริ่งแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้กับหลวงกี้ตกใจ
น้องคุย
ไอ้น้อง
โอ้
แต่เราแต่ไปแต่ทำมาเรื่องแล้วก็ตกใจเรียเลย โอ้โหมาแล้วนะเนาะมาแล้วกับได้ปีนะ แต่ในปีนี้ได้เราอยู่
โยนไปรถไม่แบบวัดทางเลย
วาดตั้งเรื่องว่าตั้ง
ต่างต่างนี้เหรอ อืม
กูไม่วิ่งมันโรเบอร์
รถร่ม บอกกล้าแตกเลยว่า แล้วก็เป็นไอ้บอกยกกัน แป๊บเดียวเลยวะเดี๋ยวทำไม่นาน นี่
ช่วยเนี่ยไปขึ้นสบายเลย
ไอ้น้องนี่แหลกมาคนเอกเรียกว่าก็มาทำกับไปกู้เนาะ
นั่นนะ
เออ
ได้ไปเป็นจังที่คนนะ
ได้ไปเป็นอย่างที่พนไม่รู้แบบไหน ก็มาทำกับไปกู้ล้น ก็มาทำคนเอกคือก็ไปกู้เลย ไม่รู้ไปแนวไหนแบบไหนแล้วบอกเป็นอย่างที่
ลองลองครับเลยไม่ว่าครับติดมาแล้ว
ไม่รู้มันนั่นเดี๋ยวมันแต่เต้วันนี้ได้มันเต้ได้ต่างเพนี่ มันเต้ได้เม็ด แต่มันกี้ตกใจ เป็นอย่างที่ดีเลยน้อง
ไม่ต้องตกใจเลยนะ
มันโอ้เต็มโครงเลยนะ เต็มโครงก็ไม่น่ากลัวอย่างปั้นไม่ว่าอย่างเป็ด โอ้จันมีบรรเลงโรเต้ด้วย <laughs> จันมีจันมี มีเรื่องว่าไอ้ตาแกเจอกาวาตัวเอด้วยต่อครับรถเต้น ทำไมได้กาวาตัวเอไม่ครับเรื่องว่า แต่แล้วมา
กันผูกกันเลยที่ไปตั้งกันหน้าเพลงอะไร
แต่แล้วอาจารย์ดับปูกับปลื้อปนั้นนะ ไม่ครับเรา แต่แล้วอาจารย์ปู เดี๋ยวไปช่วยปูน้องก่อน แต่เดี๋ยวมันนี่โกรธอะไร อาจารย์นี่ขึ้นตากลางเหรอ โอ้ปูน้องไม่ต้องจังวะผมทำเอง ลุงกีแล้วไปตั้มครับ เอาไปเชื่อมเอาไปเชื่อม ต้นบุหมามเดี๋ยวไอ้เอิ้นต้นเม็ดเลยก็มาตรงนี้ ปุงกี้ไม่ไก่โยเดี๋ยวอ่ะ ปุงกี้มันนั่นนะ ต้นไม่ไก่โย ตัวก็ยินนี่ แกล้งจริงกับพี่นี่นี่ โอ้โอ้ โอเคครับไปกันเลยเราก็ไปไหนๆกันแล้วไปแคบๆไม่ได้ โอ้ล้อนำด้วยเหรอ <laughs> โอ้ล้อนำล้อนำกับรถ ล้อนำนี่ปลาละบานเนอะ ล้อนะ อ๋อปากกาของเด็กเล็กเลยเหรอได้ได้ได้ โอเคไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราทำบัตรบัตรดี บัดนี้เหล็กมาวันเด็กนี่จะมักก็ไปกู้ใช่ไหม
กลับไปเกิดกลับไปเกิด
ก็ไปกู้ซึ่งไปเพื่อไปมาแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ
อันตับทุกวัน
เออ มาแต่มักก็ไปกู้บ้ามันได้เป็นอย่างนี้ไม่ไอ ร้อยบัดนี้เรา
เป็นเป็นครับเป็นเป็น
เป็นปีก็เป็นปีครับแต่กี้ลาตา ตะไคร้แต่โอ้แต่ได้นั้นยึดกลึบเลย บัดนี้ผมเลย
มันขนาดว่าเอารถใต้เต็งตั้งเนี่ยนะ
อืม
โดอินโดเดี๋ยวเที่ยว
โนเบิร์นมาแล้วด้วย
อากุ้ง
หืม
ว่าอินโดแต่เดี๋ยวที่โยงโดเที่ยวก้าบังรอ
เออ
ที่นั่นเที่ยวก้าบังรอนี่ก็
เบิร์นมาเลยลาวนู่นอะไรเกี่ยวมาแล้วนู่น เดี๋ยวเราปุงกี้ไปวายติอูนาวุธก่อนนะครับไปทาง กวนจำปาอะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปตื้นลาวแล้วไปทางนี้เลย ขึ้นกวนไปเลยลงกวนทีเดียว อย่าจับพนันบัดนี้เบรกเร็วมันไม่อยู่ กระเดียบเล็กแล้วนะครับ แต่มันไม่อยู่มันรูด